ตัวอาเซียนเนี่ยจริงๆ location ของเรานะครับเป็น location ที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ในพื้นที่รอบข้างนะครับรวมไปถึงประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เขามาเนี่ยเหตุผลหลักเลยที่เขามาเนี่ยการสร้าง Data Center เนี่ยเราต้องการของอยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่งคือเราต้องการที่นะครับเพราะว่าลงทุนแล้วเนี่ยต้องเป็นการลงทุนระยะยาวอย่างที่สองที่ต้องการแล้วก็ใช้มากมากๆเลยเนี่ยก็คือไฟฟ้านะครับซึ่งในประเทศสิงคโปร์เองหรือแม้กระทั่งฮ่องกงเองเนี่ยด้วยภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยเป็นประเทศแบบเกาะเพราะฉะนั้นการผลิตไฟฟ้า consume หรือ feed ให้กับเกาะทั้งเกาะหรือ Data Center เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดหรือที่เราเรียกว่า limitation เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เอ่อความต้องการไฟฟ้าเขามีมากแต่ประเทศไม่สามารถให้ให้ไฟฟ้าเขาใช้ได้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่เขาต้องหาพื้นที่ที่เขาจะไปในการที่จะมาสร้าง Data Center แห่งใหม่ซึ่งประเทศไทยเองต้องบอกว่าเอ่อเอ่อ location ของเราเองเนี่ยเป็น location ที่ดีนะครับแล้วก็พื้นที่เอ่อในเรื่องของพื้นที่ของประเทศเราเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถสร้างโรงไฟฟ้ารวมไปถึงโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นไฟเอ่อทางทางด้านของเอ่อเอ่อโซล่านะครับหรือว่าจะเป็นพลังงานลมไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ลงไปแล้วเนี่ยในอนาคตเขาสามารถที่จะใช้บริการหรือใช้งานแล้วก็เคลมตัวเองเป็น Green Data Center ได้อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังสรรหาแล้วก็วางแผนในการย้ายจากจุดเดิมที่เขาอยู่ก็คือสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยมาขยายเพิ่มในประเทศไทยนะครับทีนี้ต้องเรียนว่าคู่แข่งของเราจริงๆเนี่ยที่เป็นคู่แข่งทางตรงเลยนะครับประเทศที่ทำไปก่อนหน้าเราระดับหนึ่งนะครับในธุรกิจ Data Center เราก็มีเป็นเหมือนคลัสเตอร์หรือว่าเป็นแคมปัสใหญ่ๆสำหรับ Data Center มาอยู่รวมกันเนี่ยก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราคือมาเลเซียมาเลเซียเนี่ยมีการตั้งคลัสเตอร์ Data Center เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษในการทำนะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยเขาเริ่มก่อนเราประมาณ ห้าถึงสิบ ปีแต่ถ้าเราอ่านเกมของมาเลเซียเนี่ยนะครับเราดูในเชิง political แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ่อประเทศมาเลเซียเป็นประเทศที่มีเรื่องของ minority หรือมีเรื่องของเอ่อชนชาติหรือชาติพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นความ stable ของการเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ stable เทียบเท่ากับประเทศไทยนะครับอันที่สองที่เอ่อเราสามารถแข่งขันกับมาเลเซียได้นะครับ Data Center เนี่ยเวลาเราสร้างเสร็จแล้วเราก็จะเอาของเนี่ยสำคัญสำคัญไปไว้ใน Data Center การที่เราจะหยิบเอาของต่างๆออกมาใช้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมีการเชื่อมต่อ ประเทศไทยต้องบอกว่าด้วยโครงสร้างของการแข่งขันเอ่อในประเทศไทยในเรื่องของ telecommunication เนี่ยเป็นประเทศที่เปิดกว้างในการแข่งขันทำให้เอ่อ option ในการเลือกหรือจะไปกับใครเนี่ยไม่ถูกผูกขาดนะครับมาอยู่ Data Center ผมอยู่ Data Center ใครอาจจะใช้ provider ได้ทุกเจ้าในการเชื่อมต่อไปข้างนอก แต่ถ้าไปดูในประเทศมาเลเซียเนี่ยเราจะเห็นว่ามาเลเซียก็จะมีบริษัทของรัฐที่ใหญ่ก็คือ Telekom Malaysia ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเจ้าใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่ในตลาดแล้วก็ควบคุม control มันก็อาจจะทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เสรีเท่าไหร่ ในวันหนึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างราคาที่อาจจะมีการฮั้วราคาหรือมีการบล็อกราคาหรือไม่ให้ราคาก็จะเป็นความเสี่ยงกับ Data Center เพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณอีกครับว่าจริงๆแล้ว location เราเราเราอยู่ใน location ที่ดีเรามีไฟฟ้าที่เพียงพอแล้วก็สามารถรองรับในอนาคตได้เรามีโครงสร้างทางด้านโทรคมนาคมที่เปิดกว้างให้มีการแข่งขันซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่เราจับตาดูได้ในอนาคตครับ
โดยตามธรรมชาติของการลงทุนของพวกบริษัท Big Tech พวกเนี้ยครับ เวลาที่เขาลงเนี่ยเขาเขาลงที่เดียวเลยไหมครับหมายความหมายก็คือว่าเช่นสมมติเขาเลือกแล้วว่าประเทศไทยมีจุดเด่นปั๊บมันอาจจะถึงขั้นย้ายจากประเทศอื่นๆแล้วมาที่ไทยไหมหรือไม่เขาต้องกระจายความเสี่ยงลงหมดแหละสิงคโปร์มาเลไทยมันมันเป็นภาพยังไงฮะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าศัพท์เทคนิคในในกลุ่มวงการ Data Center นะครับหรือหรือเราพูดถึง Cloud ด้วยละกันนะครับศัพท์เทคนิคเนี่ยจะมีคำว่า Regional Regional หมายถึงว่าคุมทั้งภาคนะครับคุมทั้งภาคแล้วก็มี Availability Zone Availability เอ่อ Availability เนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่ในแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นทุกๆประเทศเนี่ยจะมีแน่ๆแน่ๆก็คือ Availability Zone เขาก็จะอุปกรณ์เนี่ยไปตั้งอุปกรณ์นี้ทำอะไรเป็น first tier ในการคุยกับลูกค้านะครับแต่การที่จะเอาระบบสำคัญสำคัญมาไว้ที่ availability zone เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ทำเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเอ่อระบบคิดที่ซับซ้อน intellectual property ที่อาจจะถูกขโมยได้นะครับเขาก็จะเอาไปไว้ใน regional ที่เขามั่นใจว่าอันนี้เป็น regional เพราะฉะนั้น sizing ของ data center จริงๆเนี่ยถ้าไล่จากเล็กสุดนะครับก็จะเป็น availability zone นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น country แล้วก็ขึ้นมาเป็น region เราวันนี้เนี่ยประเทศไทยที่ที่เขากำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ เอ ดับเบิลยู เอส ก็ประกาศชัดเจนว่าเขาจะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น regional hub regional หมายความว่ายังไงเราจะเป็นพี่ใหญ่ของพื้นที่ในเอเชียแปซิฟิกในเอ่อ Southeast Asia นะครับในการที่จะมีอะไรเนี่ยข้อมูลสำคัญสำคัญหรือว่าระบบสำคัญสำคัญการประมวลผลสำคัญสำคัญอุปกรณ์แพงๆแพลตฟอร์มสำคัญสำคัญก็จะมาไว้ที่นี่เพราะเขามั่นใจประเทศเราในขณะเดียวกันถ้าประเทศอื่นต้องการใช้เราก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับซึ่งจริงๆมันจะเป็นระดับ millisecond ก็คือยังยังไม่จำเป็นต้องไปตั้งไว้ที่นั่นเอาให้มีการเชื่อมต่อแล้วมาคุยกับ regional zone ของเราได้นะครับซึ่งเดิมในอดีตเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยที่เราใช้กันใครใครมีโอกาสใช้ cloud ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็แล้วแต่ที่เป็นยักษ์ใหญ่ hyperscaler เนี่ยเราจะต้องเชื่อมไปประมวลผลที่สิงคโปร์เพราะเขาตั้งอยู่ที่นู่นข้อเสียของการส่งไปประมวลผลที่นู่นนะครับแน่นอนมันก็จะมีเรื่องของต้นทุนต้นทุนการเดินทางของข้อมูลไปและกลับไปและกลับนะครับอันที่สองคือความหน่วงหรือความล่าช้า นะครับปริมาณข้อมูลเนี่ยเวลาเราอัปโหลดหรือเราดาวน์โหลดเหมือนเราดาวน์โหลดหนังเราดาวน์โหลดสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยถ้ามันมีการล่าช้ามันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเอ่อทำ transaction ได้ทันทีทันท่วงทีอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นการที่เขาเลือกมาตั้งในในตรงนี้เนี่ยเขาอยากจะผลักดันให้เราเป็น regional นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญ
อืมครับครับอ่าเพราะฉะนั้นประเทศไทยเองก็มีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของของ timing นะครับที่เขาประกาศที่จะมาลงทุนในหลายประเทศพร้อมๆกันเนี่ยไล่เลี่ยกันแล้วก็หลายๆบริษัทพร้อมๆกันเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของ เอ ไอ ด้วยไหมครับที่ความต้องการอาจจะเพิ่มสูงมหาศาลหรือยังไงครับหรือมันมาจากตรงไหน
อ่ะ ครับ คือขั้นพื้นฐานที่สุดนะครับขั้นพื้นฐานที่สุดเนี่ยเราพูดถึง Cloud Cloud เนี่ยก็คืออะไรก็แล้วแต่เรามีข้อมูลเรามีอะไรต่างๆเราก็โยนไปเก็บไว้ใน Cloud ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเทรนด์เริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราประชาชนทั่วไปเอ่อเด็กรุ่นใหม่นะครับรวมไปถึงผู้บริหารรุ่นเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราทุกคนเริ่มรู้จัก
อา
Cloud แล้วยกตัวอย่างเช่นการใช้อีเมลวันนี้เรามีอีเมลปริมาณสูงขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
layer ล่างสุดก็คือการเก็บข้อมูลเราเรียกว่า storage นะครับใน Cloud อันนี้คือ layer ที่ผลักดันยิ่งมีการใช้มากเท่าไหร่ยิ่งผลักดันให้เกิดการเก็บข้อมูลและต้องการขนาด Data Center ที่ใหญ่ขึ้นอันนี้คือ layer ล่างสุดนะครับเราปัจจุบันถ้ามองไปพวกเราเก็บรูปพวกเราไม่ค่อยลบพวกเราอัปโหลดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนเรามีรูปมากขึ้นทุกวันรูปที่เราถ่ายมีความละเอียดชัดมีไฟล์ที่ใหญ่ขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นปริมาณของความต้องการ
อืม ใช่
cloud หรือต้องการ storage cloud เนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นอันนี้คือเลเวลแรกนะครับเลเวลถัดไปก็คือเลเวลของพวกการ์ดจอการ์ดจอเนี่ยถ้าใครตามข่าวจะเห็นว่าการ์ดจอเนี่ยมีแต่แพงขึ้นแล้วก็มีแต่หายากขึ้นนะครับการ์ดจอแพงขึ้นและหายากขึ้นเพราะว่าการผลิตมีจำกัดคนที่ใช้ปริมาณการ์ดจอเยอะก็คือพวก Hyperscaler พวกนี้เพราะฉะนั้นการ์ดจอส่วนใหญ่จะถูกดูดออกจากตลาดเพราะว่า Hyperscaler พวกนี้เขาจำเป็นต้องมาใช้กับธุรกิจของเขานะครับทำให้ต่อไปพวกเราในอนาคตเนี่ยเราจะไม่สามารถหาซื้อได้ง่ายนักในพวกการ์ดจอพวกนี้แต่จะเปลี่ยนผันโมเดลเป็นการเช่าใช้เอานะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็น New S Curve ที่สำคัญและต้องจับตาดูในเรื่องของการ์ดจอ extinction หรือว่าการหมดไปของการ์ดจอนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ computing เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยคอมพิวเตอร์เราจะไม่ไม่จำเป็นต้องฉลาดไม่จำเป็นต้องมีการ์ดจอที่แรงแต่ขอให้เป็นคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วเราก็ไปหยิบเอาการ์ดจอที่แรงเนี่ยที่ฝากไว้ Data Center เนี่ยมาใช้งานนะครับใครเป็นสาวกเกมก็จะรู้ว่าเออเนี่ยจะมี GeForce ต่างๆเราไม่ต้องซื้อละเราไปเช่าใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ผลักนะครับเทรนด์สุดท้ายที่เป็นเทรนด์ที่พูดถึงในปัจจุบันก็คือเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยคืออะไรนะครับ เอ ไอ มันคือการโต้ตอบระหว่างคนกับหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งเราถามเยอะ เอ ไอ ก็ต้องทำงานเยอะบางทีถ้าใครใช้ เอ ไอ เนี่ยปกติเราจะไม่ถามจบในครั้งเดียวเราจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่เพิ่มโน่นเพราะฉะนั้นมันก็จะมี transaction วิ่งเข้าออกตลอดเวลาส่วนนี้ก็ต้องการ computing power แล้วก็ storage power ในการที่จะทำให้สามารถโต้ตอบกับพวกเราได้ นะครับฉะนั้นในแต่ละ layer เนี่ยผมคิดว่ายุคนี้เป็นยุคที่ทั้งสามตัวเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับในเรื่องของปริมาณการต้องการที่จะอัพขึ้นคลาวด์มากขึ้นผมคิดว่าเราเริ่มเห็นแล้วนะครับเป็นเทรนด์ที่ทุกคนเห็นได้ชัดใกล้ตัวพวกเรามากนะครับในเรื่องของการ์ดจอที่ขาดตลาดนะครับเราก็จะเห็นจากราคาหุ้น NVIDIA หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พุ่งสูงทุกครั้งที่ประกาศว่าเขาเป็น all time high ของเซลล์ต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วก็เรื่องของ เอ ไอ ก็จะใกล้ตัวพวกเรามากขึ้นนะครับผมผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราทำบัญชีเราอยากรู้ว่าบริษัทเราเนี่ยเราอยากจะขายถ้ามียอดขายเท่านี้มีกำไรเท่านี้เราอยากขายช่วยคิดให้เราหน่อยซิว่าเราควรจะขายที่กี่บาทนะครับเด็กเอ่อในในยุคก่อนๆเราก็จะใช้วิธีอ่าไปทำ ดี ซี เอฟ model หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะโยนโจทย์เนี้ยให้ เอ ไอ เขาคิดได้ Chat ChatGPT หรือ Gemini หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ค่ายเนี่ยสามารถให้เขาช่วยคิดได้แล้วก็จะได้คำตอบมาที่ใกล้เคียงกับที่เราทำ ดี ซี เอฟ เองเพราะฉะนั้นเทรนด์เนี้ยมันก็จะเอ่อทำให้เกิดเรื่องของการใช้ Cloud เอ่อใช้เอ่อ เอ ไอ ที่มากขึ้นนะครับอันนี้พูดถึงสิ่งที่ใกล้ๆตัวแล้วกันครับ
เพราะฉะนั้นความต้องการนะครับในการใช้เนี่ยมันจะเพิ่มนับวันมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราเห็นภาพมันอาจจะไม่มีตัวเลขเป๊ะๆนะครับแต่ว่าในเชิงของตัวเค้กก้อนเนี้ยครับคืออย่างตอนนี้มันเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันใหญ่ประมาณนึงแหละนะครับแต่ว่ามันยังได้อีกสักเป็นเท่าไหร่สิบเท่าร้อยเท่าพอจะเห็นภาพตรงนั้นไหมฮะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเอ่อเรื่องของ Cloud เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยวันเนี้ยถ้าเราพูดเนี่ยมันไม่ใช่เส้นตรงนะครับมันเป็น exponential เพราะฉะนั้นความต้องการเนี่ยตัวตัวคูณของเขาจริงๆคือปริมาณ
อืม
user นะครับวันแรกเรา launch แพลตฟอร์มเอ่อ เอ ไอ ออกมาคนอาจจะยังไม่ได้ใช้เยอะแต่พอเราเริ่มโปรโมตคนเริ่มใช้ง่ายขึ้นเริ่มใช้เป็นปริมาณของคนที่เข้ามาใช้จะขึ้นแบบ exponential ไม่ใช่เส้นตรงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีปริมาณของผู้ใช้ที่เป็น pay user non pay user หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะรันไปในอนาคตเพราะฉะนั้นจริงๆต้องเรียนว่าในการ predict การเติบโตของของตลาด cloud เองหรือ เอ ไอ เองที่มีความต้องการใช้ Data Center เนี่ยผมคิดว่า predict ได้ยากมากนะครับเพราะว่าอัตราการเติบโตพวกนี้เนี่ยในช่วงแรกๆอาจจะโตเป็น พันเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ตลาดค่อนข้าง mature อาจจะโตเป็นหลักร้อยหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีอย่างหนึ่งครับต้องเรียนว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าทุกท่านสังเกตจะเห็นว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีธุรกิจด้านการผลิตอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับธุรกิจด้านการผลิตเนี่ยเดิมทีในอดีตเขาลงทุนไปกับเรื่องของเครื่องจักรนะครับแต่พอปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีของ เอ ไอ มีเรื่องของ efficiency ที่ต้องการมากขึ้นอันเนี้ยมันจะเริ่มมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เกิดเอ่อ efficiency ที่มากขึ้นก็จะเห็นธุรกิจกลุ่มนี้นะครับโรงงานเกือบทั้งหมดจะเริ่มหันตัวเองมาใช้ไม่มากก็น้อยอันนี้ก็คือตัวคูณและ exponential ที่ใหญ่นะครับ user อย่างพวกเรานะครับก็ถ้าใช้เยอะหรือหรือมี heavy user เด็กรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วเขาไปอยากจะเป็น developer เขาอยากจะพัฒนาแต่เขาไม่อยากจะไปซื้อเครื่องเขาอยากจะเช่าใช้พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น newcomer หรือว่า new new customer ที่จะทำให้เกิดการเติบโตแบบ exponential นะครับถ้าถามผมจริงๆจากข่าวที่พวกเราติดตามกันเนี่ยในธุรกิจ data center นะครับศัพท์ที่เราจะใช้กันก็คือสร้าง data center กี่เมกะวัตต์ เมกะวัตต์คือปริมาณไฟที่เขาต้องเตรียมไว้สำหรับ run ให้กับเอ่อ Data Center ของเขาคำคำนี้จะเป็นคำที่จะพูดถึงมากขึ้นในอนาคตนะครับ ปัจจุบันหลายๆ Hyperscaler เขาพูดกันที่ ยี่สิบ เมกะวัตต์ ห้าสิบ เมกะวัตต์ หรือ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ อันนี้คือเริ่มต้น หลังจากนั้นพอปริมาณข้อมูลมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจะพูดถึง multi เอ่อ multi hundred เมกะวัตต์นะครับ ก็คือหลายร้อยเมกะวัตต์
อือฮึอืม
ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเทรนด์ที่น่าจับตามอง เพราะฉะนั้นกลับไปที่เรื่องแรกครับว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องหาที่ที่เขาสามารถขยายได้ เพราะว่าถ้าเขาทำแล้ว success หรือทำแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
มันจะมีเฟสถัดๆไปนะครับ เขาต้องหาไฟที่เพียงพอที่จะจ่ายเขาสำหรับอนาคตได้ เขาจะต้องเลือก location หรือประเทศที่สามารถผลิตพลังงานสะอาดให้กับเขาได้ในกรณีที่วันหนึ่งเราพูดว่า Data Center ต้อง Green ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เขาต้องมี source of electricity มา feed ตัวเขา มันเลยทำให้ประเทศเราเป็นประเทศที่น่าสนใจ